โจทย์ข้อที่ 1 อะตอมของธาตุประกอบด้วยอนุภาคที่สำคัญ 3 ชนิด คือ โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ข้อที่ 1 ถูกหรือผิดไหมนะอันนั้นนะคะ เราพิจารณาจากแบบจำลองอะตอมที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนั่นก็คือแบบจำลองอะตอมกลุ่มหมอก ลักษณะคืออนุภาพของอิเล็กตรอนนะคะโคจรรอบนิวเคลียส ซึ่งในนิวเคลียสมีอนุภาพของนิวตรอนและโปรตอนนะคะ ข้อที่ 1 จึงถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 อิเล็กตรอนมีมวลมากกว่าโปรตอนประมาณ 1,800 เท่า พิจารณาจากอนุภาพของโปรตอนนะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่าอนุภาพของอิเล็กตรอน ดังนั้นมวลของอนุภาพโปรตอนจะมีค่ามากกว่ามวลของอิเล็กตรอนค่ะ ข้อที่ 2 จึงผิดนะคะ ข้อที่ 3 โปรตอนและนิวตรอนมีมวลใกล้เคียงกัน พิจารณาจากขนาดนะคะ พบว่าขนาดของอนุภาพโปรตอนและนิวตรอนมีขนาดใกล้เคียงกัน ดังนั้นมวลจึงมีขนาดใกล้เคียงกันด้วยค่ะ ข้อที่ 3 จึงถูกต้องนะคะ ข้อที่ 4 สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุฮีเลียม ดูจากตารางธาตุนะคะ ฮีเลียมคือสัญลักษณ์ He ซึ่งมีเลขมวลคือ 4 และเลขอะตอมคือ 2 ดังนั้นข้อที่ 4 ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 5 ไอโซโทปหมายถึงธาตุชนิดเดียวกัน ที่มีจำนวนโปรตอนไม่เท่ากัน ไอโซโทปนะคะ คือธาตุชนิดเดียวกันที่มีจำนวนโปรตอนเท่ากันค่ะ แต่นิวตรอนต่างกัน ดังนั้นข้อที่ 5 ผิดนะคะ